ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า 400,000 คน เติม LOL PC ง่ายๆ ใช้เพียงแค่ Riot ID ราคาถูกกว่าเติมเอง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมผ่าน Line Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมของ Riot หรือบัตร Steam รวมไปถึงบัตรไลฟ์สไตล์อย่าง Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารหรือกิจกรรมดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกกันไว้ด้วยล่ะ ได้เวลาไปสนุกกันแล้ว เย้ เลนก้าไม่มาร์เจ็ดเพราะงั้นไม่แรงหรอกครับ เลนก้าแรงไม่แรงมันขึ้นอยู่ที่มาร์ เลนก้าเวทปะไม่น่าเวท เลนก้าน่าจะกายภาพไม่น่าจะเล่นเวท ครับ เขาก็เห็นผม นะย้ายย้ายแยกย้ายแยกย้าย รอดไหมวะ เอา เก้าแปด จินได้3 คิวเลยแม่ง หยิบหาแล้ว โอเค ไปไม่ทันมันวิ่งเร็วมีรองเท้า เราไม่มีนะ โอ้ย ขาดอีก100 เย่ ติดติดติด ติดติดติด โอ้ไทม์ อ่ะอ่ะอ่ะเอื้อเอื้อ
Shut down.
เอา ไม่พอ หรือพอวะพอแหละ เฮ้ยได้ ดิได้ดิ เฮ้ยมุดหนีไปแล้ว เฮ้ย แลกได้หนึ่ง อ๋อชิบหายแล้วจุ๊มเหม่ง โอ้ยไม่โดน เกิดความสมบูรณ์ของหมู่เมฆไม้แม่น้ำคลายลำธาร เอ้ย กูว่าแล้วว่ามันต้องกลับไปทางนู้น นี่ดิฟเขาเรียกว่าเข้าวง ตีวงโค้งเออเริ่มสอบใบขับขี่ผ่านละ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่เมฆไม้ ออกแล้ววะ โอ้โห อันนี้หนูไม่สามารถว่ะ ไม่สามารถพยัคฆ์อรุณเลย ไม่มองไม่เห็น โอ๊ย กดผิด เอ๊ะ ยังอยู่เหรอ อ๋อกูโดนอะไรกูปาอะไรระยะแค่นี้กูยังยิงไม่โดน เลิกเล่นเถอะจริง ฮะ อันนี้อะไรอ่ะนิโก้เหรอ ก็ได้อยู่มั้ง ถึงแม้เราจะตายก็เถอะ เรียงเรียง เรียง โอ้โห โอ้โห <laughs> เออยิงไม่โดนเลย
I never understand what it's saying, but I know it never happens.
เฮ้ ก็ไม่มีใครมานี่หว่า ไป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  แบบสว่างไม่พอนะครับเนี่ยอ้าว ขอโทษ อยากสว่างมากกว่านี้สว่างยัง สว่างยังครับยังไม่สว่างอีกเหรอ เล่นตัวเองเจ็บน้อยดีเออ เฮ้ยมาแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่โดน เอ๊ะ ก็โอเคหรือเปล่าไปช่วยเพื่อน หายก่อน ตีป้อมก็ชนะไปละข้าวช่วยเพื่อนอะไรเลย นั่งรออะไรกันครับตรงนี้ สามหน่อ สามหน่อรออะไร คนหนึ่งกระโดดเข้าคนหนึ่งกระโดดออก เออ สลับกันโดดสลับกันโดด ไปกดโค้ดเมื่อกี้นี้ กินโค้ด เออ ออกไปตีป้อมกันนะ อ้าวนี่กูจะตายไหมเนี่ย เออ เตหลักช่วยชีวิต จบไหมครับจบไหมครับจบนะครับ ผมจะรีบลง stream ครับ เย่